วิธีถอดทำความสะอาดเครื่อง Hybrid Off Grid 6.2 กิโลวัตต์ handuro บริเวณพัดลมระบายความร้อนตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องปิดโหลดทั้งหมดก่อนไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่เราจ่ายไฟจากเครื่องตัวนี้อยู่ หลังจากเราปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดแล้ว เราก็มาปิดสวิตช์ตรงนี้ หลังจากนั้นปิดเบรกเกอร์โซล่า หลังจากนั้นเราก็มาถอดตัวดูดระบายอากาศนะครับ พัดลมทั้งซ้ายทั้งขวาตัวบนนี้นี่นะครับ จุดพัดลมระบายความร้อน มันจะดูดลมเข้าทางนี้และออกอีกทางหนึ่งนะครับ เราก็ถอดน็อตตัวนี้ได้เลยนะครับ จะมีตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับ เป็นตัวกรองฝุ่น อันนี้เอาไปเคาะเป่า blower เอาฝุ่นออกจากกล่องตัวนี้นะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะตัวใสแบบนี้ทำความสะอาดปัดฝุ่นออกให้หมดเลยเห็นไหมครับ ฝุ่นหายแล้ว และนี่ก็คือวิธีการถอดทำความสะอาดเจ้าตัว Hybrid Off Grid 6.2 กิโลวัตต์ หลังจากทำความสะอาดฟองน้ำเป่าฝุ่น blower เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าคืนตรงนี้ได้เลยครับ